เตรียมพบกับกิจกรรม 5 ส หน่วยงานส่วนกลางและแผนกวางแผน
สวัสดีค่ะพี่ฝ้ายทิพย์สุดาค่ะพี่เป้วนิดาค่ะ
มามามาห้าซออย่าลีรอเรามาร่วมใจ
พวกเราทีมประชาสัมพันธ์ 5 สอนะคะ
ห้าซอสดใสเริ่มวันใหม่ด้วยใจเบิกบานสถานที่ทำงานดูดีทำได้ทุกที่ทุกเวลา
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมการทำ 5 สอของหน่วยงานส่วนกลางและแผนกวางแผนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
มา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 ทำห้าซอ
ยินดีต้อนรับทีมงานประชาสัมพันธ์ 5 สอ
ในทุกๆวันสถาน
เข้าสู่แผนกวางแผนและหน่วยงานส่วนกลางค่ะเชิญรับชมกิจกรรม 5สทั้งสองแผนกได้เลยค่ะ
สะดวกสะอาดสร้างมาตรฐานและสร้างวินัยร่วมแรงร่วมใจไม่ต้องรอใครทำได้ทุกที่ทุกเวลา
สมาชิกในทีม
หาซอนำทาง
5 สเรื่องง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้
สถานที่ทำงานดีพวกเราก็ปลอดภัยจะช้าอยู่ใหญ่หากคุณมีใจมาทำห้าซอด้วยกัน
สที่ 1 สสางแยกของที่ไม่จำเป็นออกจากของที่จำเป็นและขจัดของที่ไม่จำเป็นออกไป โดยการสำรวจแยกขจัด
ซอที่หนึ่งสสางแยกสิ่งไม่จำเป็นขจัดส่วนเกินเพิ่มเติมส่วนขาดสองซอสะดวกวางให้ทุกที่ทำงานง่ายขอให้รู้ดูก็งามตาสามสะอาดไม่ใช่ว่าแค่จะปัดกวาดเช็ดถูต้องตรวจดูสิ่งผิดปกตินะสร้างมาตรฐานปฏิบัติร่วมกันอย่าให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมสร้างวินัยเคารพกฎทำด้วยใจทำดีได้ไม่ต้องมีใครบอก
สที่ 2 สะดวก จัดวางสิ่งของต่างๆ อย่างเป็นระบบ สะดวกปลอดภัย โดยกำหนดของที่จำเป็น แบ่งเป็นหมวดหมู่ จัดเก็บเป็นระเบียบค้นหาง่าย
มามามาห้าซออย่าลีรอเรามาร่วมใจ ห้าซอสดใสเริ่มวันใหม่ด้วยใจเบิกบานสถานที่ทำงานดูดีทำได้ทุกที่ทุกเวลาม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 าทำห้าซอ ในทุกๆวันสถานสะดวกสะอาดสร้างมาตรฐานและสร้างวินัยรวมแรงรวมใจไม่ต้องรอใครทำได้ทุกที่ทุกเวลา หาซอนำทาง
สที่ 3 สะอาด ทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูเครื่องมืออุปกรณ์สถานที่เป็นการตรวจสอบ
สถานที่ทำงานดีพวกเราก็ปลอดภัยจะช้าอยู่ใหญ่หากคุณมีใจมาทำห้าซอด้วยกันซอที่หนึ่งสสางแยกสิ่งไม่จำเป็นขจัดส่วนเกินเพิ่มเติมส่วนขาดสองซอสะดวกหวานให้ทุกที่ทำงานง่ายขอให้รู้ดูก็งามตาสามสะอาดไม่ใช่ว่าแค่จะปัดกวาดเช็ดถูต้องตรวจดูสิ่งผิดปกตินะสร้างมาตรฐานปฏิบัติร่วมกันอย่าให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมสร้างวินัยเคารพกฎทำด้วยใจทำดีได้ไม่ต้องมีใครบอก
และบำรุงรักษาไปด้วย สที่ 4 สุขลักษณะ รักษาและปฏิบัติ
มีใครบอก
3 ส คือสสาง สะดวก สะอาด ให้ดีตลอดไป
สสางสะดวกสะอาดสร้างมาตรฐานและสร้างวินัยสสางสะดวกสะอาดสร้างมาตรฐานและสร้างวินัยสอนนำทางรักษาให้คงมั่นตลอดไป พวกก็ทำดีได้โดยไม่ต้องมีใครมาบอก
สที่ 5 สร้างนิสัย รักษาและปฏิบัติ 4 ส อย่างต่อเนื่อง ฝึกให้เป็นนิสัยสำหรับทุกคนในองค์กร
มาห้าซออย่าลีรอเรามาร่วมใจ ห้าซอสดใสเริ่มวันใหม่ด้วยใจเบิกบาน สถานที่ทำงานดูดีทำได้ทุกที่ทุกเวลา มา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 ทำ5 สอในทุกๆวัน สถานสะดวกสะอาดสร้างมาตรฐาน
เราจะร่วมมือกันดำเนินกิจกรรม 5 สออย่างมุ่งมั่น เพื่อสร้างพื้นฐานการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง สร้างจิตสำนึกฝึกเป็นนิสัย ใส่ใจ 5 สอ เย้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทีมงานประชาสัมพันธ์ 5 สต้องขอขอบคุณหน่วยงานส่วนกลางและแผนกวางแผนการผลิตนะคะที่ให้เรามารับชมการทำกิจกรรม 5 สทั้งสองแผนกค่ะ
ครั้งต่อไปเราจะพาทุกท่านไปรับชมการทำกิจกรรม 5 สของแผนกไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ถ้ารวมตัวกันวันไหนบอกได้เลยว่าบันเทิงแน่
ใครบอก